กระดูกเนี่ยนะคะเป็นอวัยวะที่สำคัญค่ะ มีหน้าที่ค้ำจุนโครงสร้างของร่างกายทำให้คงรูปร่างอยู่ได้และเคลื่อนไหวได้ ถ้าหากว่ากระดูกแข็งแรงนะคะ เนื้อกระดูกจะแน่นไม่มีช่องว่างค่ะ ก็จะทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรง แต่ท่านผู้ชมทราบไหมคะ ว่าไขมันที่เกาะอยู่รอบเอวของผู้หญิงอ้วนนะคะ เป็นสาเหตุที่ทำให้เป็นโรคกระดูกพรุนได้ค่ะ
ดอกเตอร์มิเรียม เบเดล่า รังสีแพทย์แห่งโรงพยาบาลเมสซาชูเซตส์ได้กล่าวว่าไขมันในส่วนต่างๆของร่างกายนั้นไม่เหมือนกัน ไขมันในช่องท้องของผู้หญิงนั้นจะทำให้เกิดโรคกระดูกพรุนเพิ่มขึ้น โดยได้ทำการศึกษาในหญิงวัยก่อนหมดประจำเดือน ห้าสิบ คน โรคกระดูกพรุนในผู้หญิงนั้นจะเกิดจากการที่ขาดฮอร์โมนเอสโตรเจน ขาดวิตามินดี ขาดแคลเซียม และรับประทานอาหารที่ไม่ถูกต้อง รับประทานยาบางอย่างตลอดจนการออกกำลังกายน้อย ถ้าผู้หญิงสองคนที่มีกระดูกพรุนในความรุนแรงที่เท่ากัน ผู้ที่มีน้ำหนักเกินย่อมมีโอกาสที่จะมีกระดูกหักมากขึ้น มีข้อแนะนำว่าควรจะลดไขมันหน้าท้องลง และลดน้ำหนักลงด้วย เพื่อลดอัตราเสี่ยงต่อโรคกระดูกพรุน และยังหลีกเลี่ยงโรคแทรกของโรคอ้วนต่างๆ ซึ่งร้ายแรงมาก
ก่อนหน้านี้ดิฉันเคยน้ำหนักถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัมนะคะ ช่วงที่อ้วนอยู่เนี่ยก็สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง จนต้องไปพบแพทย์ แพทย์ก็แนะนำให้ลดน้ำหนักค่ะ จนกระทั่งมาพบวิธีการลดน้ำหนักที่ปลอดภัยค่ะ น้ำหนักจาก หนึ่งร้อย กิโลกรัมลดเหลือ เจ็ดสิบสี่ กิโลกรัม จากเอวที่เคยใหญ่ถึง สี่สิบ นิ้วก็ลดลงเหลือ สามสิบสาม นิ้วลดไปได้ถึง เจ็ด นิ้ว หลังจากที่ลดน้ำหนักมาจนถึงได้จุดนี้นะคะ ก็มีความมั่นใจกลับคืนมาค่ะ และสุขภาพก็จะแข็งแรงไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนนะคะ
ถ้าหากว่าเป็นโรคกระดูกพรุนเนี่ยนะคะ จะทำให้กระดูกแตกหักได้ง่ายเมื่อเกิดอุบัติเหตุค่ะ และเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดความพิการมากที่สุดค่ะ แล้วก็รักษาพยาบาลเนี่ยยากมาก แล้วเสียค่าใช้จ่ายในการรักษามากค่ะ เราจะหลีกเลี่ยงโรคกระดูกพรุนได้ด้วยการดูแลรักษาน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน อย่าให้มีไขมันมาเกาะอยู่รอบเอวนะคะ ถ้าอ้วนต้องรีบลดน้ำหนักลงโดยเร็ว และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะ
ปรึกษาปัญหาสุขภาพโทร ศูนย์ สอง ห้า สอง หนึ่ง หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ และ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด หนึ่ง สาม สอง สาม สอง บริษัท เอมีริน เฮลท์ พรอดักส์ จำกัด